เรามาดูนะครับ อันนี้คือ FM Balance ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งซึ่งสามารถช่วยเกี่ยวกับเรื่องโรคตับได้ ในนี้ FM Balance เนี่ยจริงๆแล้วมันไปช่วยลดน้ำตาล ด้วย ซึ่งมันเป็นผลที่ทำให้เกิด โรคไขมันพอกตับได้ใช่ไหมครับ อย่างคนที่เป็นเบาหวานประเภท2ทาน FM Balance มันก็ส่งผลทำให้ไม่เป็นไขมันพอกตับด้วยนะครับ ไม่ว่าจะมีสารสกัดมาจากอบเชยพริกไทยดำกระชายดำขมิ้น กระเทียมเจียวกูหลันโสม อัลฟาไลโปอิกนะครับพวกโตโลโกไซคาไรด์แล้วก็วิตามินซีพวกนี้จะเป็นสารอาหารที่ ธรรมชาติสกัดมาแล้วจะส่งผลให้ลดน้ำตาล แต่มันจะส่งผลไปจัดการที่ตับได้ด้วย จัดการไขมันที่ตับได้ด้วยนะครับ เรามาดูจากงานวิจัย นะครับเขาบอกว่าเจียวกูหลันซึ่งเขาใส่ FIR ด้วยอย่างที่บอกนะครับ ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยใส่ FIR เพราะนวัตกรรมนี้จะส่งทำให้เกิดการดูดซึมเพิ่มขึ้น 5 เท่า ทำให้ได้ร่างกายได้รับสารอาหารพวกนี้เร็วกว่าที่ไม่ได้ใส่ FIR 5 เท่า ส่งผลลัพธ์ทำให้เกิดการ ทำงานซ่อมแซมตับได้เร็วกว่าไม่ได้ใส่ 5 เท่า และได้ผลลัพธ์ก็คือที่ดีเพิ่มขึ้น 3 เท่า ดังนั้นเราทาน 1 เขาทาน 3 เขาต้องทานมากกว่าเรา 3 เท่านะครับ จากงานวิจัยเนี่ยเจียกูหลันที่ใส่ FIR ด้วยเนี่ยก็จะส่งผลนะครับ ไม่ว่าจะสารจีเปโนไซด์เนี่ยจะช่วยเร่งสร้าง SOD ขึ้นมาช่วยกำจัดอนุมูลนะพร้อมกับตัวแคตาเลส ที่ดี นอกจาก นั้นแล้วก็ไปช่วยลดไตรกลีเซอไรด์ LDL ลดคอเลสเตอรอลที่มันไม่ดีให้ลงไปนะครับ แล้วก็ควบคุมการทำงานของน้ำตาลในเลือดนะ ก็คนที่เป็นเบาหวานก็กินดีแล้วก็ไปช่วยทำงานจัดการเรื่องตับได้ นี่ครับงานวิจัย เจียวกูหลันสารจีเปโนไซด์เนี่ยมันสามารถนอกจากจะไป จัดการต่อต้านเรื่องโรคอ้วน เรื่องเบาหวานแล้ว ยังไปช่วย protect เห็นไหมครับ ป้องกันตับไม่ให้เกิดไขมันพอกตับได้ มันป้องกันได้เลยนะเพราะฉะนั้นถ้าได้ทานตัวนี้ไปแล้วมันจะป้องกันไม่ให้เกิดไขมันพอกตับได้นะครับ แล้วถ้าใครที่เป็นแล้วมันก็จะไปช่วยลดน้ำตาลไม่ให้มันไปพอกเพิ่มขึ้นได้ อันนี้คือช่วยป้องกัน นะตัวต่อไปก็คือ turmeric หรือขมิ้นชัน ซึ่งมีสารเคอร์คูมิน หรือเคอร์คูมินอยด์ตัวนี้สำคัญมากนะครับ ตัวนี้ข้อดีคือนอกจากมันจะลดภาวะดื้ออินซูลินแล้วเนี่ยที่คนเป็นเบาหวานเพศ2แล้วเป็นไขมันต่อเนี่ยก็เพราะว่ามันสภาวะดื้ออินซูลินไม่หาย ตัวนี้มันช่วยนะครับ และยังมันจะไปช่วยทำให้ ลดไขมันลงไปในกระแสเลือดจนไปจัดการยับยั้งที่ตับได้ จากงานวิจัยเนี่ยครับเขาบอกเลยครับว่าตัวเคอร์คูมินนะครับ นอกจากทางซ้ายมือนะครับ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระแล้วลดการอักเสบด้วย ช่วยเร่งสร้างภูมิคุ้มกันด้วย ต่อต้าน ตัวเบาหวานด้วย และข้างล่างยังเป็นช่วย protect ตับยังไงครับ คือ protect ตับไม่ให้ เป็นโรค non alcohol fatty liver เห็นไหมครับ ไม่ให้เป็นโรคนี้เลย ไม่โรคไขมันพอกตับชนิดที่ไม่มีแอลกอฮอล์และช่วยลดไม่ให้เกิดพังผืดเห็นไหมครับ liver fibrosis โอ้เพราะนั้นดีมากๆเลยแสดงว่ามันป้องกันเลยครับ ไม่ให้เกิด ไขมันพอกตับไม่ให้เกิดพังผืดได้ อันนี้คือข้อดีของตัวเคอร์คูมินนะครับ ส่วนตัวกระเทียม garlic ของเราก็จะมีสาร allicin ซึ่งตัวนี้สำคัญมาก มันไปจัดการเรื่องไขมันโดยตรงนะครับในการช่วยแล้วก็ยังไม่ช่วยไม่ให้เกิดลิ่มเลือดอุดตัน เพราะนั้นจะทำให้ มีปัญหาเรื่องหัวใจวายได้นะครับก็ลดความเสี่ยงนะของการเกิดหัวใจ แล้วมันไปช่วยลด LDL ช่วยจัดการตับได้ยังไง จากงานวิจัยนี่ครับ allicin เขาบอกมาเลย บอกตรงๆมาเลยว่า สามารถช่วยเกี่ยวกับ เรื่องไขมันพอกตับนะครับ non alcohol fatty liver ได้นะครับ อันดับแรกคือมันจะไปช่วยลดการอักเสบโดยตรงเลย ลดการอักเสบไม่ให้เกิดความเครียด ไม่ให้ตับมันมีปัญหานะครับ ไม่ให้เกิดการเกิดสารพิษมากนะช่วยไม่ให้เกิดไขมันที่ไปพอกที่ตับมากเกินไป นะครับ ช่วยทำให้เกิดสภาวะ ให้ตับอ่อนทำงานอินซูลินทำงานได้มากขึ้น จัดการเผาผลาญน้ำตาลนำน้ำตาลไปเผาผลาญได้มากขึ้น แล้วก็ส่งผลไปถึงจุลินทรีย์ที่ลำไส้เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นมันเลยส่งผลมาช่วยทำให้ลดอาการที่เกิดจาก non alcohol fatty liver ก็คือโรคตับ ไขมันพอกตับที่ไม่ใช่แอลกอฮอล์ได้ด้วยนะครับ ต่อไปก็คือ alpha lipoic ตัวนี้สำคัญมากนะฮะเพราะ alpha lipoic ตัวเนี้ยมีประโยชน์ในการช่วยเร่งปฏิกิริยา ช่วยทำงานให้ไมโตคอนเดรียนะ ในเซลล์เราทุกเซลล์ ต้องมีไมโตคอนเดรีย เขาเรียกว่าเตาบางคนก็เรียกเตาปฏิกรณ์เป็นที่เก็บพลังงาน เป็นที่เผาผลาญเพราะฉะนั้น ถ้ามีตัวนี้ก็จะไปทำงานให้ตับให้เซลล์ตับ มี ตัวไมโตคอนเดรียที่แข็งแรง เกิดการเผาผลาญที่ดีนะครับ จากการวิจัยเนี่ยนะครับมันช่วยทำการเร่งการเผาผลาญน้ำตาล เก็บเป็นพลังงานไว้ที่ไมโตคอนเดรียที่เซลล์ตับ ก็จะได้ไม่ต้องเป็นไขมันมาพอกตับ แล้วก็ไปช่วยลด การเกิด oxidative stress ก็คือเกิดความเครียดนะไม่ให้เกิดอนุมูลมาก แล้วก็ช่วยไม่ให้เกิดไขมันขึ้นมาที่ตับได้ อันนี้ตัวนี้ดีมากก็คือ alpha lipoic ทำงานร่วมกันกับอีก 3-4 ตัวนะครับใน FM Balance ได้ดีมาก ต่อไปนะครับ pearnitin เป็นตัวหนึ่งสุดยอดที่จะทำงานดูแลตับเราได้เพราะนะฮะมันจะมีสารอาหารนะครับที่จะไปช่วยยับยั้งในการเกิดไขมัน ยับยั้งการเกิด พวก พังผืดและยับยั้งไม่ให้เกิดมะเร็งตับได้ด้วยนะครับอันนี้คือข้อดีของเพอร์นิตินเรามาดูกันนะครับตัวรองเกสรดอกไม้นะครับซึ่งตัวนี้เป็นสารอาหารที่เยอะมากแต่สิ่งสำคัญคือมันมีวิตามินและธาตุที่ครบ นะครับมีตัวฟลาโวนอยด์ด้วยและสิ่งสำคัญคือมีเอนไซม์ตัวนี้แหละครับกลุ่มนี้แหละครับจะช่วยเร่งในการเผาผลาญให้ตับแข็งแรงให้ตับทำงานขึ้นมาแล้วฟื้นฟูเนื้อเยื่อตับ ที่คนที่เป็นตับแข็งอ่ะ นะแล้วมันตับแข็งแล้วมันเสียหายไปแล้วไปฟื้นฟูให้สร้างเซลล์ตับขึ้นมาใหม่ได้เร็วซึ่งทำงานร่วมกับ sea buckthorn ในเพอร์นิตินซึ่ง sea buckthorn นะมีตัวฟลาโวนอยด์70 กว่าชนิดและมีโอเมก้า 369 โดยเฉพาะโอเมก้า 3 เนี่ยนะครับจะช่วยไปยับยั้งนะไม่ให้เกิดไขมันพอกตับได้นะครับเรามาดูงานวิจัย จากทั้งหมดเนี่ยนะครับใน1แคปซูลของเพอร์นิตินก็จะมีสารอาหารมากกว่า500ชนิดนะครับโดยในแคปซูลนี้นะครับก็จะมีการทำงานของตัว QH oil อย่างที่บอกนะครับมันจะทำงานร่วมกับเอนไซม์เพื่อสร้างพลังงานร่วมกับออกซิเจนนะครับพอได้พลังงานมาปั๊บก็จะร่วมกับกรดอะมิโน นะเพื่อช่วยอะไรฮะช่วยเร่งสร้างเซลล์ตับขึ้นมาใหม่ไปปรับสมดุลใหม่เพราะฉะนั้นเซลล์ตับของเราเนี่ยนะครับก้อนใหญ่ๆเนี่ยมันจะมีเป็นหลายล้านล้านเซลล์เลยเนี่ยมันก็จะ จัดการที่ทำให้ไมโตคอนเดรียแข็งแรง ทำให้เซลล์ตับแข็งแรงเมื่อเซลล์ตับแข็งแรง การทำงานของตับก็จะกลับฟื้นขึ้นมาปรับสมดุลนะครับและนอกจากนั้นเราก็ยังมีฟลาโวนอยด์อย่างที่บอกฟลาโวนอยด์นั้นจากงานวิจัยนั้นนะครับในกลุ่มนี้สามารถที่ช่วยเรื่อง ไขมันพอกตับได้ยังไงครับ ยกตัวอย่าง นะครับฟลาโวนอยด์เขาบอกว่าสามารถช่วยลดการอักเสบได้นี่คือจุดเริ่มต้นจากงานวิจัยเขาบอกว่าฟลาโวนอยด์นั้นจะช่วยลดการอักเสบได้ช่วยจัดการบรรเทานะครับช่วยบรรเทาให้โรคไขมันพอกตับนอนแอลกอฮอล์นั้นดีขึ้นได้ ลดการอักเสบ ยับยั้งการเกิดไนตริกออกไซด์นะครับเพราะไนตริกออกไซด์มันเป็นกรดตัวหนึ่งนะเป็นสารพิษตัวหนึ่งมีมากเกินไปไม่ดีก็ยับยั้งนะไม่ให้เกิดไนตริกออกไซด์ได้ นะครับตัวต่อไปคือควอซิติน ควอซิตินนี้เป็นฟลาโวนอยด์ซึ่งดีมากเขาบอกว่ามันไปช่วยทำให้ตัวไมโตคอนเดรียของเราแข็งแรงเพิ่มกำลังเพิ่มความสามารถให้ไมโตคอนเดรียเราเร่งการผลิตพลังงานขึ้นมาชดเชย เมื่อไหร่ที่เซลล์ตับของเราทั้งหมดเลย ที่ไมโตคอนเดรียแข็งแรง ก็จะทำให้ ร่างกายเราแข็งแรงระบบทุกอย่างที่มันรวนมันจะค่อยเข้าที่ขึ้นมาอันนี้คือข้อดีของโควซิตินนะครับ และจากงานวิจัยต่อไปโควซิตินเห็นไหมครับยังสามารถที่จะไป ยับยั้งการเกิดพังผืดที่ตับได้ไม่ว่าจะเป็นต้นเหตุมาจากเชื้อไวรัส ต้นเหตุมาจากการดื่มแอลกอฮอล์หรือต้นเหตุมาจากไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์เห็นไหมครับจากทางซ้ายก็ยังสามารถที่จะไปยับยั้ง ไม่ให้เกิด hepatic นะครับ stellate cell ได้นะ hepatic stellate cell ตัวนี้แหละเป็นเซลล์ที่มันจะไปเกิดเป็นพังผืดพอกตับ แล้วถ้าเกิดพังผืดมากๆ จะทำให้ตับแข็งนี่คือข้อดีของ quercetin ยับยั้งไม่ให้เกิดพังผืดที่ตับ นะครับ ดีมากเลยครับ อีกตัวหนึ่งคือ apigenin apigenin ทำหน้าที่ในการลดไขมันเกาะตับได้ ลดไขมันในเลือดได้ แล้วก็ลด การดื้ออินซูลินของคนที่เป็นเบาหวานประเภท 2 ได้แจ๋วมากเลยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นมันจะทำงานร่วมกันนะครับกับ พวกเอนไซม์ต่างๆ ในการสร้างพลังงานได้ดีมาก อันนี้คือดีแล้วก็ทำงานร่วมกับ FM Balance ได้ดีมากเลยนะครับ นี่คือข้อดีของตัวฟลาโวนอยด์ นะครับ ต่อไปตัวที่ 3 ก็คือเป็นตัวบิยอนบิยอนเป็นโภชนะเภสัชเหมือนกันนะครับ ซึ่งข้อดีของเขาคือนี่ครับ เขามีตัวน้ำมันรำข้าว ซึ่งเขาสกัดเอามาอย่างดี ในน้ำมันรำข้าวเนี่ยนะครับ สิ่งที่กำลังจะบอกคือมี gamma oryzanol ช่วยป้องกันไม่ให้เกิดอนุมูลอิสระมากเกินไป แต่สิ่งที่ได้มาคือเขามีโอเมก้า 3 นะครับ ในตัว sea buckthorn ก็มีโอเมก้า ตัวนี้ก็มีโอเมก้าทำงานร่วมกันนะครับมีโอเมก้า 3 โอเมก้า 7 นะครับสิ่งสำคัญโอเมก้า 3 ใช้เกี่ยวเรื่องตับเราได้ดีมาก แล้วก็มีวิตามิน E นะครับ แล้วก็ยังมีตัว SOD ที่ตับเนี่ยที่สร้างไม่ไหว เพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคตับไปจนถึงตับแข็งนะครับ ตับแข็งอะไรพวกเนี้ยนะเป็นพังผืดนี่ก็คือตับเริ่มแย่แล้วก็คือสร้าง SOD ไม่ได้ ตัวนี้เรากินเพิ่มเข้าไปนะครับ จะช่วยเราได้ แล้วก็สิ่งสำคัญคือ มีตัว อึ้งคีปักคีนะครับ หรือ astragalus และใส่ FIR ลงไป ช่วยการดูดซึมเพิ่มขึ้นเร็วขึ้น 5 เท่า ซึ่งตัวนี้สำคัญมากครับ เพราะว่าอะไรครับทำไมต้องทานตัวนี้ร่วมเข้าไป เพราะว่าตัว astragalus หรืออึ้งคีปักคีเป็นตัวที่ทำให้โครโมโซมของเซลล์ตับ กลับมาแข็งแรงขึ้น กลับมาเด็ก โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเซลล์ตับแข็งแรงขึ้น กลับมาเด็กขึ้น มันก็สามารถที่จะสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาทดแทนเซลล์ที่มันเสียไปที่มันบาดเจ็บ ที่มันแข็งตัวที่มันเสียไปแล้วได้ อันนี้คือข้อดีของบิยอนแล้วมันจะไปรักษาบาดแผลของเซลล์ตับได้ด้วย เพราะฉะนั้นนี่ครับคือข้อดีของตัวบิยอนเพราะฉะนั้นเราสามารถทานร่วมกันไป จะทำให้เซลล์ตับแข็งแรง เพิ่มขึ้นได้นะครับ ร่วมกับ FM Balance ร่วมกับเพอร์นิติน ครับอีกตัวหนึ่งคือนิลีนจำเป็นมากครับ เพราะนิลีนนั้น มันเป็นตัวส่งเสริมให้จุลินทรีย์แข็งแรง เมื่อจุลินทรีย์แข็งแรงจะส่งผลทำให้จัดการพวกสารพิษได้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ ส่วนหนึ่งคือยังมีพรีไบโอติกด้วยพรีไบโอติกก็คือมันจะเป็นตัวช่วยจับสารพิษด้วยส่วนหนึ่ง ส่งเสริมให้จุลินทรีย์แข็งแรงช่วยจัดการพวกเชื้อโรคด้วยส่วนหนึ่ง เพื่อป้องกันไม่ให้ผ่านผนังลำไส้เล็กเราไป เห็นไหมครับ ช่วยล้างสารเคมีด้วย ช่วย ทำให้จุลินทรีย์แข็งแรงจัดการสารเคมีจัดการพวกเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสต่างๆ ไม่ให้ทะลุ ผนังลำไส้เล็กไปได้ อันนี้คือข้อดีนะครับ แล้วก็ยังมีตัวไตรเพปไทด์ซึ่ง เป็นคอลลาเจนตัวหนึ่งที่ไปช่วยดูแลผนังและดูแลเกี่ยวกับเรื่องตับเราได้นะครับ แล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิด LDL ไตรกลีเซอไรด์นี่คือข้อดีของตัวนิลีนนะครับ แล้วก็มี FIR ซึ่งทำให้เกิดการ แพร่กระจายนะได้เพิ่มขึ้นนะนี้เรามาดูครับ นี่คือจากการวิจัย นะครับ งานวิจัยเขาบอกเลยว่านะครับ ท่านดูนะครับจากข้างบน โปรไบโอติก พรีไบโอติก ในลำไส้ สามารถช่วยป้องกัน ไม่ให้เกิด Fatty Liver ได้ นะครับ ตามมาด้วย Q10 แต่ของเราเป็น QH oil ซึ่งทำงานเร็ว Q10 8 เท่า มันก็ป้องกันไม่ให้เกิดการอักเสบ นะไม่ให้ตับเกิดการอักเสบ ไม่ให้ตับเกิดพังผืดได้นะ โดยเฉพาะเคอร์คูมินที่บอกไปแล้วก็ป้องกันนะครับ ป้องกันเลยไม่ให้เกิดการอักเสบเพื่อไม่ให้เกิดการตับแข็งได้ ส่วนข้างล่างเห็นไหมครับ แม้แต่เรามีอะไร มี green tea ซึ่งเรามีสาร EGCG นะฮะอยู่ในเพอร์นิติน มีโอเมก้า 3 เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้จะส่งผลลดการอักเสบ ไม่ให้เกิดพังผืด ไม่ให้ตับแข็งได้ นะเป็นการยับยั้ง แล้วก็ช่วยยับยั้งการดื้ออินซูลิน เห็นไหมครับ ที่เขาบอกมา เพราะฉะนั้นเรามี green tea มีวิตามินดี วิตามินซี วิตามินอีนะฮะทำงานร่วมกันนะซึ่งช่วยทำให้ไม่เกิดไขมันพอกตับนะครับ ไม่ให้เกิดพังผืด ไม่ให้เกิดตับแข็งและตับวายลงไปได้ เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยคือเป็นสารอาหารที่อยู่ใน 4 ตัวที่บอกมาจะส่งผลทำให้ ไปช่วยบำบัด นะโรคไขมันพอกตับ ไม่ว่าชนิดนอนแอลกอฮอล์หรือแอลกอฮอล์ได้ดีมากนะครับ จากทั้งหมดที่พูดมานะฮะก็เลยจัดชุดไขมันพอกตับมาให้นะครับไขมันพอกตับก็คือเราจะมีบียอนนะครับ ให้บียอนเนี่ยทาน2มื้อ นะครับ FM กับเพอร์นิตินทานมื้อเดียว โดยตอนเช้าให้ทานบียอนกับเพอร์นิติน ทำไมต้องทานเพอร์นิตินตอนเช้าบางคนมาถามนะครับ เพราะว่าเพอร์นิตินเนี่ยมีวิตามินแร่ธาตุร่างกายเราต้องการวิตามินแร่ธาตุทั้งวัน เราก็ให้กินตอนเช้าเพื่อเอาไปใช้ในมื้อกลางวัน นะมื้อเช้ากลางวันแล้วก็เย็นได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องเช้าให้ทานบียอนกับเพอร์นิติน ส่วนตอนมื้อเย็นก็ให้ทานบียอนกับ FM นะทั้งสองมื้อให้ทานก่อนอาหารครึ่งชั่วโมง หรือถ้าใครเป็นเบาหวานต้องกินยาก่อนอาหารก็กินก่อนยาครึ่งชั่วโมง ก็คือพูดง่ายๆว่ามื้อเช้าและมื้อเย็นกินก่อนทุกอย่างครึ่งชั่วโมง ส่วนก่อนนอนเราก็ทานนิลีนเพื่อส่งเสริม ให้จุลินทรีย์แข็งแรงและตัวไฟเบอร์นะหรือตัวพรีไบโอติกเนี่ยจะช่วยกรอง สารเคมีสารพิษ นะครับ ก่อนที่มันจะผ่านไปที่ตับเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นทานครึ่งซองได้เลยนะครับ แต่สิ่งที่เราต้องดูแลคือ เรื่องอาหารจำเป็นมากในมื้อเย็นนะครับและเราก็ไม่ควรทานอาหารที่หมักดองนะครับไม่ดีงดแอลกอฮอล์จำเป็น น้ำอัดลมของหวานของมันเพราะฉะนั้นคนที่เป็น ตับอักเสบอยู่แล้วควรจะงดเลยไม่ต้องรอให้เป็นตับแข็งพังผืด นะไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอให้ไขมันมันพอกตับเกินเพราะฉะนั้นถ้าเริ่มต้น มันพอกเกิน 5% ถ้าไปตรวจเจอเราต้องงดพวกนี้อยู่แล้วแล้วก็ทานตามนี้ได้เลยแล้วจะหายเร็วเพราะฉะนั้นใครที่เป็นแค่ตับอักเสบในระยะแรกจะเห็นผลเร็วภายใน1เดือนครับ นะแค่1เดือนด้วย นวัตกรรมที่มี FIR จะทำให้เห็นผลเร็วมากนะครับแล้วถ้า ใครที่เป็นมากก็จะดูผลแต่ละเดือนไปเพราะนั้นจะส่งผลทำให้ไขมันพอกตับดีขึ้นทุกคนแม้แต่ตับแข็งก็ดีขึ้นได้ครับโดยเฉพาะพังผืดจะเห็นผลจะไม่เกิดพังผืดได้นะครับเพราะก่อนที่จะไปเป็นตับแข็งเพราะนั้นเราทานได้ทุกคนนะครับเพราะนั้นในชุดนี้เราไปแนะนำผู้ที่เป็นไขมันพอกตับนะครับไม่ว่าจะเป็นระยะไหนไม่ว่าจะเป็นนอนแอลกอฮอล์หรือแอลกอฮอล์ก็แล้วแต่สามารถทานได้ทุกคนแล้วก็ให้ทุกคนสุขภาพดี คนที่เป็นไขมันพอกตับก็ขอให้ บำบัดและ ตับแข็งแรงขึ้นปกติทุกคนนะครับขอให้ทุกคนสุขภาพดีด้วยชุดไขมันพอกตับขอบคุณครับ